สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมมยราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวทีเด็ดที่ผมให้ไปนะครับสำหรับคลิปเมื่อวานนี้นะครับออเรนโตก็เข้าไปในสกอร์2-1นะครับเอาชนะฟิลาเดลเฟียยูเนียนไปได้นะครับเมื่อวาน ก็เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ตามก็วันนี้มีเช่นเคยนะครับสำหรับตัวทีเด็ดราคาไหลประจำคลิปเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ไปดูที่ตัวแรกนะครับ วันนี้มีลีกเยอรมันบุนเดสลีกา2ตัวแรกเนี่ยอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนนะครับฮัมบุก นะครับก็เป็นคู่ระหว่างชาวเก้นะครับจะเปิดบ้านพบกับฮัมบุกนั่นเองนะครับก็ชาวเก้เนี่ยตกชั้นลงมาเล่นนะครับ ตัวต่อไปฟินแลนด์ HIFK เฮลซิงกินะครับเจอกับ FC KTP นะครับก็ราคาอยู่ทางเจ้าบ้านเลยนะครับลีกต่อไปเป็นโปรตุเกสลีกครับนะครับก็เป็นปอร์ติโมเนเช่นะครับพบกับคอมบ้าก็ราคาอยู่ที่เจ้าบ้านเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวราคาไหลเนี่ยนะครับโปแลนด์ก็2ขีดที่เจ้าบ้านนะครับอีกหนึ่งตัวที่ก็ประมาณนี้นะครับเลื่อนกันให้ดูหน้าเว็บราคาเด็ดที่ให้มานะครับโอเคนะครับมาพูดถึงทีเด็ดวันนี้นะครับก็มี1ตัวนะครับวันนี้ผมจะให้ตัวราคาไหลด้วยนะครับแล้วก็ให้เป็นตัวทีเด็ดของผมด้วยนะครับก็ตัวแรกนะครับวันนี้ตัวราคาเด็ดเฮลซิงกินะครับ HIFK เจ้าบ้านนะครับเพิ่งคืนฟอร์มเก่งบุกไปชนะทีมอันดับ 3 อย่างอินเตอร์คูตูมาได้นะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้นั้น 4 เกมนะครับยิงประตูไม่ได้เลย แล้วก็เกมก่อนหน้านี้ได้พักมา 2 วันนะครับทั้งฝั่งของทีมเยือนคอกกาเนี่ย5เกมหลังเนี่ยยังสะกดคำว่าชัยชนะไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกมเยือนก็หนักไปทางแพ้ แบบนี้เนี่ยลำบากแน่นอนนะครับผมคิดว่าผลงานแบบนี้แล้วก็ต้องออกมาเยือนด้วยนะครับเจอกันมา 4 เกมหลังสุดเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน HIFK นะครับทำได้ดีกว่า เทียบกันแล้วนะครับเจ้าบ้านเพิ่งคืนฟอร์มโหดมาในเกมล่าสุด แล้วก็ทีมเยือนยังเรียกฟอร์มไม่ได้ แล้วก็สถิติที่เจอกันเนี่ยก็ไม่ไหวโอกาสชนะผมเลยมองให้ไปที่เจ้าบ้านนะครับเฮลซิงกิเนี่ยต่อในราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับแต่อัตราจ่ายเนี่ยโอนเอ็นหาเจ้าบ้านอย่างชัดเจนนะครับครึ่งครบลูกเนี่ยเล่นแทบไม่ได้ลูกหนึ่งเนี่ยก็ดูราคาครับเจนนะครับสำหรับตัวเฮลซิงกิเป็นทีเด็ดราคาไหลวันนี้ ตัวต่อไปนะครับตัวทีเด็ดของผมก็เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับสำหรับฟุตบอลออสเตรเลียสต็อกลามเนี่ยได้เล่นในบ้านนะครับต้องเจอทีมแชมป์เก่าอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กเรทราคาเนี่ยเปิดออกมานะครับให้ผู้มาเยือนบุกมาต่อในราคา 1 ลูก วันนี้แนะนำให้อยู่ทางฝั่งต่อนะครับเรดบูลซัลซ์บวร์กแม้ว่าจะเสียกองหน้าคนสำคัญไปนะครับแต่เชื่อว่าพวกเขามีตัวแทนแล้วก็สามารถความสามารถเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับเสียบแทนตำแหน่งกันได้เลยเบนยามิสซิโก้นะครับที่เพิ่งเล่นบอลถ้วยไปก็โชว์โหดนะครับซัดไป 2 เม็ดมาหมาดๆเกมนี้พร้อมลงล่าตะข่ายแถมสถิติที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับก็อัดไปถึง 3-1 ก็นัดนี้มั่นใจได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ขอฝากกันไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ